รู้แจ้งโลกปลดโศกทุกสิ้น ฝึกศีลธรรมจนเป็นอาจิน ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พระสินทรัพย์มีธรรมนำทาง
สาธุครับวันนี้เพจ ใหม่ล่าสุดของหลวงตาสินสังกะลีษี ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ <laughs> บรรยากาศที่เห็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่วัดป่านะพระอินทร์นะครับ เรายืนณ ตรงนี้ก็คือ วัดโขงเจียม
โขงเจียม
นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะวัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่ สวยงามวัดหนึ่งนะครับใน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับได้ขออนุญาตหลวงตานะครับมาถ่ายทำคลิป ในจังหวัดอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นช่องเม็กพระบิณฑบาต หรือว่าจะเป็น สถานที่ต่างๆเราก็พยายามหา สิ่งอันพลน้อยมาให้ท่านได้ชมกัน บางทีบางท่านอาจจะไม่รู้จัก แม่น้ำสองสีเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปแล้วก็ผมจะข้ามจะนั่งเรือไปที่
ลาว
สปป.ลาวสปป.ลาวนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปติดต่อเขาดู ข้ามแม่น้ำโขงครับแม่น้ำสองสีหลวงตาบอกว่าถ้ามึงไปตอนนี้มึงไม่เจอสองสีหรอก เพราะมันหน้าฝน
หน้าฝนมีแต่สีดำอะ
เออใช่สีขุ่นๆสีมัวๆแต่ถ้าเกิดว่าจะเห็นแม่น้ำสองสีระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงเนี่ยต้องออกพรรษาไปแล้ว
<chuckles> เป็นคน
หน้าแล้ง
หน้า
เดี๋ยวเราจะลงเรือไป ข้ามฝั่งสปป.ลาวกันไปเอิร์ธ
ไม่ใช่ว่าหน้าแล้งแล้วไม่มีน้ำเลยอะ
เฮ้ยมันก็ต้องมีหน่อยหยดสองหยดไว้เอิร์ธ
<chuckles> หยดสองหยด
เออช่วยกันพูดหน่อยดีมากดีมากช่วยหากินเดี๋ยวเราข้ามเรือเดี๋ยวไปติดต่อเรืออ้าว เรือนี้ไปได้ป่ะเอิร์ธ
เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะไปได้นะ <chuckles> ไม่น่าจะไปได้
สาธุครับฮะ นี่เรือเขาเรียกเรืออะไรรู้ไหมเนี่ย
โอ้ย
วันนี้
นั่งได้เหรอมันไม่น่า
อาจจะเป็นเรือแข่ง
เรือแข่งเหรอ
เรือแข่งเรือเก่านะเนี่ย
อ๋อ
ทำด้วยไม้ไม้นี่ไม้นั่นแหละไม้เลยแหละนี่ไง ไม้แตกเลย เป็นเรือเก่าไปเดี๋ยวเราจะพาไป ริมแม่น้ำโขง นะครับ อันนี้ก็คือวัดโขงเจียมเนาะ
โขงเจียม
วัดโขงเจียมก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืมซ้ายซ้ายเขาเรียกเราแล้ว
ไหนอ๋อไปทางนี้เหรอ นี่นี่นี่ยืนยันหน่อยวัดโขงเจียมยืนยันหน่อย
อืม ดูป้ายก่อนดูป้าย
นี่ นี่ เห็นเนาะ
เห็นนะ
อันนี้เป็นลาบ
ลาบเหรอ
น้ำตกเอิร์ธไม่ขัดมุกเลยวัดโขงเจียมนี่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 
<chuckles>
ไป เดี๋ยวเราไปติดต่อ ขึ้นเรือกัน วันนี้ก็มีสังกะรีมีมดรังสิมันมีพี่วัดชวนชื่น ลูกพ่อดมชวนชื่นนะแล้วก็ยังมี เสียเปิ้ล
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ให้เขารับดูหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นคนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
ฝั่งนี้ครับคนไทย
อ๋อฝั่งนี้คนไทยเนาะ
โอเค
ผมดูไม่ออกไง ไทยลาวหน้าคล้ายๆกัน
ให้เรา เดี๋ยวครับ <laughs> มากี่วันพี่
ฮะ
มากี่วันแล้ว
ผมอยู่วัดป่าวนามพระอินทร์
เดี๋ยววันนี้ใกล้เอง
ใกล้ๆนี่เองใกล้
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม แสดงว่าชื่อเสียงยังไม่ตกมีคนรู้จัก
มันจะมีไปล่องเรือชมวิวด้วยแล้ว
ล่องเรือหารัก อ้าวนี่ไงมดรังสิมันเนี่ยเอาไม้เขาเลย
ใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้
อ้าวสวัสดีค่ะ
สาธุครับ
เออ เห็นแต่ทีวีอะมาดูตัว
เออ
เห็นแต่ทีวีแต่ไม่เคยเห็นไอ้นี่
จริง
จ้า
ค่ะ
ตู้เย็น
ไม่เห็นทีวีไง
อ๋อ
อ๋อเห็นแต่ในทีวี
อ๋อในทีวี
อ่า
อ๋อไม่ได้เปิด
วันนี้ก็เสียเปิ้ลพาทัวร์
ครับ เขาชื่อเขาก็มัจฉาทัวร์อยู่แล้วว่ายอยู่ในน้ำ
โอเค
วันนี้เขาก็เลย <laughs> ลงน้ำพาลงน้ำ
มีเสื้อชูชีพ
หลวงตาบอกว่ามันต้องหน้าแล้งออกภาษาแล้วมันถึงจะเห็นแม่น้ำสองสี
เป็นอย่างที่หลวงตาบอกเลยพี่ศรี
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้หน้าฝนขุ่นอยู่
ก็เห็นอยู่สีเดียวตอนเนี้ย
ออกสีขุ่นๆ
น้ำมันขุ่นอยู่ค่ะ
สีแหล่
ฝนตกมันไม่ได้เป็น
แปลว่า
ๆก็ไม่รู้สี
สีคุณค่ะ
สีคุณคุณอ๋อสีคุณคุณ
อ๋อสีขุ่นๆ
สีเชิญยิ้ม
โค้งสีปูนม่วนสีข้าม
ไม่พาล่องตอนกลับเขาจะพามาเล่นน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
สอง
สีเชิญ
โค้งสี
สี
ยิ้ม
ปูน
ช่วงนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ ปากแม่น้ำมูลอันนี้แม่น้ำโขง
อันพี่ไป วัดอีหยังคะวัดดังๆอะค่ะเห็นแต่พี่อันนี้
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
อ๋อวัดป่าน้ำพระอินทร์
อยู่ใส่คะ
ก็สิรินธรนี่ไง
อยู่ช่องเม็ก
อ๋อ
ครับ
บ้านเริงศรีดาแล้วอีหลาคนอยู่จังหวัดไหนล่ะ
อ๋อ อยู่นี่ล่ะจ้ะแต่ว่าหนูบ่ค่อยได้ไป
อ๋อไม่เคยได้ไปครับผม
จ้ะ
แม่น้ำนี้ มีพญานาคป่ะ
นี่
มีเหรอเคยเห็นไหม เหรอ
มีแต่เคยฝันแต่ไม่เคยเห็น
โอ้เคยฝัน
<laughs>
พี่อย่าโกหกนะ
เอาก็มีจริงๆพี่มีจริงๆ
เหรอ
อ่า
ไม่จะได้ขอโชคขอลาภหน่อย
มีจริงๆ
ขอน้ำตกได้ไหมขอหน้าผาด้วย
<laughs>
ช่วงปีใหม่
ไปเรือ
มันเป็นความเชื่อ
เอา
นะครับ
ลาบน้ำตกเอาแต่ลาบน้ำตกเหรอคะ
สื่อภาคอีสานเนี่ยดินแดน แห่งเมืองพญานาค
ครับ ก็เป็นความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ใช่
นะ
ก็เหมือนที่คนเขาศรัทธาหลวงตาเรา
เห็นไหมที่
ครับ
ที่หวยออกเมื่อกี้นี่
นั่นแหละ เราจะไป
เขาเขียนบอกอ่ะ
บังคับจิตใจหรือว่าจะไป
ไป
ขัดศรัทธา
ขัดความลบหลู่ของเขาไม่ได้เขาก็รักลบ
ไปขัดความเชื่อของเขาเขาก็เคารพของเขารักของเขาศรัทธาของเขานะก็เหมือนอย่างเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เราก็รักหลวงตาเรา
ใช่เรารักหลวงตาเราแล้วก็จริงๆแล้วบอกตรงๆว่า คนไหนนะถ้าเกิดฟังคลิปหลวงตาเนี่ยถ้าไม่เข้าใจแสดงว่าคนนั้นยังมีกิเลสอยู่
ครับ
มีกิเลสมีตัณหามีกามราคะมีอบายมุขมีทิฏฐิมีอัตตา เมื่อก่อนเราก็ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกหลวงตา
ใช่
เพราะเราเริ่มมาปฏิบัติหรือว่ามาอยู่ใกล้ชิดหลวงตา
มาสัมผัส
มาสัมผัสเราก็เริ่มฟังหลวงตาออกแล้วก็เริ่มมีความศรัทธาในตัวหลวงตาใช่ไหมพี่วัด
ครับ
ถูกต้อง
นี่มาจากกรุงเทพป่ะพี่วัดอ่ะ
ใช่
เปิด
ก็มานี่มา
เพิงหมาแหงนนะเปิดเพิงหมาแหงน
กลับไปได้ประมาณ
ตึง
สอง
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ดึง
สามวัน กลับไปได้2-3 วันแล้วก็ มาต่ออีก
ฮะ
แต่ทีนี้ก็อยู่ยาวละอยู่ยาว
ครับ ไปลงเรือดีกว่าเดี๋ยวข้ามฝั่งสปป.ลาวนะ
ลงเรือน้อยลอยวน
อ๋อสีอยู่นี่
ไม่ใช่เขาเรียกพ่อสี
อ๋อคนละสี อ๋อภาษีอ่ะ
คนละสีกัน
ไปเอิร์ธไหวไหม นี่เราข้ามฝั่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่ต้องซื้อทำพาสปอร์ตไม่ต้องทำอะไรเหรอ อ๋อเอาบอกทหารลาวรัดไว้
อ๋อใช่เรื่อย
ไม่ใช่งูเหลือมจะมารัดโซ่
ว่าอย่าไล่สดได้
นี่ จังหวะเราถ่ายคลิปวิดีโอก็เจอ
อย่าเผาไล่สดนะคนเฮานี่นะ
นักท่องเที่ยวเนาะ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยว
อนุญาตถ่ายรูป
พี่ศรีครับ
ครับ โอ้โห
อ๋อเขาลงมาหาวิวเลยนะ
ใครบอกชูศรีตกวะใครบอกเป็นตลกตกอับวะยังมีคนรู้จักอยู่เลยเนี่ย
อ้าว
แฟนคลับผมเนี่ยจะประมาณ100 ปีขึ้น
สาม
โทรศัพท์ ดังกว่าเสียงเราอีก
จะถ่ายไหม มันเป็นมือกล้อง
อืมไม่ใช่คนละลำ
เงินมันก็เป็นแน่นี่แหละ
จริงๆแล้วแม่น้ำทองสีมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เรือลำข่อย
อ๋อนี่เหรอ
เจ้าไปจะขัน ท่านข่อยอยู่ไส เอาลำใหญ่ๆข่อยไม่ได้เขาจะถ่ายวิดีโอออกหนัง
ผมอยากได้ลำแบบมีรูอ่ะแบบรั่วแบบ
ตรงไหนแม่ตรงนี้เหรอ
สีเงิน
ไหนก็ได้
บ่อนั่งไปให้น้ำมันแบบ มี
จะวิทย์จะอยากวิทย์น้ำ
อยากวิดน้ำ
มาพี่ลูกมาพี่นี่เงินเจ้าอะจ่ายเขาแล้วนี่ไม่พันปลอมอ่ะ
ใบพันปลอม อ๋อมีซ่อมเรือด้วยอุ้ย
เจ้าอยู่นี่วะแม่ คอยบ่ได้มาวัดจะเบากันเด้อปีนี้คิวบ่ว่า
อ๋อมีซ่อมเรือด้วย อ๋อนี่เราเหมาใช่ไหม
คนละฝั่งสิ คนละฝั่งรถ
โอ้ดาราว่าอยู่ครับ
อ่านี่ไงเราเว้นไว้ไง
เดี๋ยวสิพาดารามาอยู่โอ้มีแต่ดารา
นั่งก่อน
ไม่ใช่ดาราธรรมดาวิลล่าด้วย
อ๋อ
วิลล่า
คอยก็คิวบ่ว่างคือกันดอกคอย
พี่วัดตรงนี้เนี่ยจะได้นั่งคู่กับพี่ศรี
แล้วนะ
พี่ศรีนั่งนู่นพี่วัดนั่งนี่ เอิร์ธมันอยู่หัวอยู่แล้ว
วันนี้อุตส่าห์เอาเรือยอชต์มา
<laughs> เรือยอชต์จอดอยู่
นี่กำลังเข้าเกียร์อยู่ เห็นไหมมีเกียร์ถอยด้วยเห็นป่ะ
เรือเขาลำใหญ่ดิ
ใหญ่กว่าเครื่องอีก
ใหญ่ แต่ลำนี้กำลังปลอดภัยใหญ่ เขามีเสื้อชูชกอยู่นะ
อืม
ชูชีพ ชูชีพ
ลึกไหมเนี่ย
ลองโดดลงไปสิ
ลึกไหม
ไม่ได้ยิน
ประมาณ ตอนเนี้ยประมาณ100 คน100 คนต่อ
โอ้โห
ความลึกอ่ะ
100โอ้โห200 เมตรดิ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ไม่นอนยาว
โอ้โห
ไม่ใช่ยืนนอนยาว ไม่ได้นั่งเรือนานมาก มดร้องเพลงล่องเรือหารักนี่
ล่องเรือมารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา
เยี่ยมเฮ้ยมาแม่น้ำโขงต้องหาเพลงเกี่ยวกับโขง
สาวฝั่งโขงไง
โอ้ยมดไม่ทันนะ ไอ้นี่ได้ไหมไอ้ เพลงพี่ยุทธอะแหวนเพชรวงทองอะ โอ้
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันได้ยินแต่ว่าร้องไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้ทีหลังหัดเกิดไวๆหน่อยดิ
โขงเจ้าเอ๋ยนะ ของสุริยาฟ้าปทุมของพี่เหมอ ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะสาวบางโขง แล้วก็ไอ้ที่ว่า
นี่ ตอนหน้าน้ำตรงนี้จะเป็นช่องแคบนะ
อันนี้เพลงอะไร
ใช่ป่ะ
นี่สาวบางโขง
เพราะน้ำมันขึ้นช่องมาเหลือแคบ
บ้า
อ๋อ
นี่เขาพาเราอ้อมมาเนี่ย
เขาจะพาไปดูวิวก่อนไง
เขาไม่พาดูวิวพาดูวิว
อ๋อ
แล้วก็ตีวงกลับมา
เราให้เขาคิดพิเศษพาดูวิว
อ๋อ
ก่อนที่จะข้ามไปหาเมียลาว
ฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะครับฝั่งนี้คือประเทศไทย
มันมีเรื่องเล่านิทานปรำปรา
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนขับเรือเขาจะอยู่ท้ายไง ผู้โดยสารเนี่ยเป็นเรือจ้าง เรือหางยาว เนี่ยโชเฟอร์เขาจะคัดท้ายอย่างเงี้ย ผู้โดยสาร ก็นั่งกันเต็มเรือเลยคราวนี้ไม่รู้ใครตดไง
โอ้โห
แล้วคนขับนี่รับเต็มๆอ่ะ
อยู่หลังไง
อยู่หลังไงรับเต็มๆ คนคัดท้ายใครตดเนี่ยใครตดเนี่ยเหม็นอย่างนั้นหมาเน่าทุกคนเงียบกิ๊บ คนขับเรือคัดท้ายบอกว่าเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวจะหาคนตดให้ได้ พอหลังจากถึงฝั่งปั๊บทุกคนก็ลงเลย คนคัดท้ายเรือบอกเลยโชเฟอร์ นี่ ยายคนที่ตดยังไม่ได้ให้ตังค์ฉันนะ
อ่า
อย่าได้หันควับเลยฉันให้แล้วย่านี่ตังทอน
รู้เลย
<laughs> พากันเข้าไป
เลยรู้เลย
คำเขาบอกว่าคำอำเภอเขาบอกว่าอะไรนะ อะไรนะเรือไม่ไปอย่าพายลาน้ำอะไรนะมันคืออะไรนะ
เรือมือไม่พาย
มือไม่พาย
อย่าเอาเท้าลาน้ำ
มันแปลว่าอะไร
ก็ประมาณว่าถ้าคุณไม่ได้ทำอ่ะคุณไม่ได้ที่แบบว่าจะช่วยอ่ะคิดจะช่วยอ่ะคุณก็อย่าขัดขวาง อย่าแบบว่าอย่ามาเสือกอ่ะ
พูดตรงๆก็อย่าเสือก
นั่นแหละอย่าเสือกประมาณนั้นมากกว่า
แล้วอย่างเข็นครกขึ้นภูเขา
เหนื่อยจัง
มันคนละมุกไอ้
อ๋อเหรอ
มันไอ้ความหมายมันคืออะไร
ก็ประมาณแบบว่ามันแบบ พี่เปิ้ลเอาหน่อยดิ พี่โตมานานแล้วอ่ะ
เกินความสามารถเราก็อย่าไปทำ
ให้เดี๋ยวเอาไม้ให้มันดิเอามาเขาจ่ออย่างงี้
อะไรแปลว่าอะไร
อะไรที่เกินความสามารถเราก็อย่าไปทำมันเข็นน่ะ
แต่ถ้าเห็นแล้วมันอยากล่ะ
มันคนละอยากกันนะเสียเปิ้ล เสียเปิ้ลเอารถมาถวายหลวงตากี่คันนะ รถทัวร์กี่คันตอนนี้ซ่อมให้ทำกี่คันแล้ว
ทำ3 คันจะเสร็จแล้วใกล้แล้ว
อ๋อไม่อยากพูดใช่ไหมอยากมาเซอร์ไพรส์
ไม่ทันแล้วมั้ง
ฮะไม่ยังไม่ออกหรอกเทปนี้
ล่าสุดแมคโคร
เอาแมคโคร
โลตัส
ไม่ใช่เป็นไอ้รถตัก
รถตัก มันมีรถดำอีกนะ แล้วก็มีรถอะไรอ่ะรถไอ้ รับส่งผ้า
รถสองแถว
สองแถว3 คัน นี่ประมูลมาได้คันแล้ว ฟอนเทีย
มาเรื่อยๆมา
เรื่อยๆมอไซค์3
คัน
มาแล้ว1เหลืออีก2กำลังไปหาไอ้
ชิ้นส่วน
ออกไอ้ขาตั้งหาย
ว้ายตายแล้ว
แบก
รุ่นยามาฮ่าอิง
อ๋อมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่คือจอดที่ไหนอิงที่นั่นแหละ อิงเสาไฟฟ้า
ไม่มีขาตั้ง
ไม่มีขาตั้ง อันนี้มุกของกิ๊บโคคูณนะ มุกอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหนี่ใครเมืองไทยนี่รวยแล้วเรือยอชต์จอดบานเลย
เรือไอ้เขาเรียกเรืออะไรเงี้ยหางยาวครับ
เรือ
ยอชต์
เหรอ
ยอชต์ของคนไทย ดูถังน้ำมันมันอยู่ข้างนอกเห็นไหม
ป้ามาทำเป็นแพลอยไว้
มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมโพสต์คำของหลวงตา คือไม่ชอบกูนั่นคือปัญหาของมึงแล้วโพสต์ไปนะ
ข้างหลังนี่ไงหันหลังนี่หันหลังให้
เดี๋ยวก่อนเล่าตรงนี้ก่อน ไม่ชอบกูนั่นมันปัญหาของมึง ทำไมคุณเป็นลูกศิษย์ใช้วาจาคุณมีอัตรามากเกินไปทำไมคุณโพสต์แบบนี้ เราก็บอกเป็นคำของหลวงตา ก็ดูดิเนี่ยเห็นไหม
หน้าแพน
ไป เนี่ย เห็นป่ะ มันเป็นคำของหลวงตา นี่แสดงว่าไม่ใช่ FC แล้วก็ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาโดยแท้
ครับ หลวงตาท่านก็เหมือนแบบอยากจะสอนเราแหละว่า จริง ๆ แล้วอ่ะคนเราไม่ควรจะไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเขา ก็สมมุติว่าเนี่ยเราไม่ชอบกัน ก็อย่าไปยุ่งกัน
ก็ไม่คุยกัน
ก็ไม่ใช่ปัญหาของใครแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่แหละ คือเขาบอกว่าคนเรา มันยอมรับความจริงไม่ได้
แถวนี้ก็ทำบ้านสูงเนาะเขาถมสูงเนาะ
ไหน
เนี่ย
เราอยู่ในน้ำ
อ๋อ เรานึกว่าเขาถมสูง
ผมว่า ช่วยกันจับเจมัดโยนลงล่าง ให้ปลาคางกิน
ลองลอย
อ๋อลอยด้วยอ๋อมีลอยด้วย
อันนี้ก็อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ที่เรามาเมื่อกี้ไง
อ๋อ รีสอร์ทที่พี่หนึ่งบอก
ครับ กีฬาอะไรไม่รู้
ดีนะเราไม่ไปริมๆนั้นอ่ะ
ทำไม
อ่ะ
พักอ่ะมันเป็นโพรงอยู่อ่ะ
ผมไม่ใช่เขาทำคานรองรับไว้
อย่าไปพูดเขารีสอร์ทอะไร มะพร้าวอย่างนี้ มะพร้าวอ่ะ
อ๋ออร่อยหวาน
ลูก
เปรี้ยวเปรี้ยวชิบหาย แต่เราไม่บอกรีสอร์ทอะไร โอ้ มะพร้าววัดป่าวันนั้นไม่อินหวานหวาน มากินข้างนอกแล้วแพงด้วย เปรี้ยวเปรี้ยวว่ากูกินมะนาวดีกว่า
แล้วเลือกลูกใหญ่ซะด้วยนะ
นี่เขาดักไข่ไอ้นี่แล้วเนี่ย
ปลาบึก
ไม่ใช่เขาทำแบบสนามเซอร์กิตเลย
ทำไมครับ
โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาปลามันก็โอ้โห
อ๋อปลามันก็มีความสามารถเนาะ
ไอตัวไหนที่รอดเนี่ยแม่งโคตรเก่งเลย แสดงว่าปลาขาเลาะ
อันนู้นคือฝั่งลาวแล้ว
ฝั่งเรา
ฝั่งลาวเลยประเทศลาวฝั่งเรานี่ฝั่งเรา อันนู้นฝั่งลาว
เขาเรียก สาธารณรัฐประชาชนธิปไตยประชาชนลาว ใช่ไหม
เมื่อมองฟ้าหมดคิดถึงอุบลบ้
านเมีย
บ้านแฟนก็พอละ
เพลงนี้เพลงไอ้บางใช่ไหม
ใช่สิทธิพรสุนทรพจน์ แม่พบแม่ตาซ่อนแลน บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน
นักร้องอีสานนี่นะ
ใครตายอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หมาเน่า นักร้องอีสานนอกจากสมัยก่อนเลยนะ ที่ร้องเพลงเพราะๆขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดเนี่ย
ถ้าใครจะปลูกบ้านมาเอาทรายได้นะ
แล้วก็ปลูกบ้านนี่ก็เสียงหวาน
วันนี้
เป็นทรายที่ไหนทรายเหรอเนี่ย
ทราย
ทรายเหรอ
จริงเนี่ยโอ้ถ้าอยู่แถวนี้มาเปิดท่าทรายเลย
แล้วประเทศลาวเขาไม่เอาไปใช้อะไรเหรอไม่เหมือนฝั่งเราไม่มีแล้วนะ
ของเราดูดขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
โอ้ ตามน้ำ
ทวนหรือตามเอาให้แน่
เอ้น้ำมันหมุนไปหมุนมาไงวะเนี่ยเวียนหัวที่ตาย ฝั่งโน้นไปโน้นไอ้ฝั่งนี้มาอย่างนี้
นี่ถ้าเกิดเรานั่งเรือนี่นะ แม่น้ำโขงแล้วมีพญานาคโผล่มานี่เราคลิปเราดังเลยเนี่ย
เมื่อกี้พี่เขาไปถามป้า ป้าเขาบอกมี
ใช่
ยังไม่เคยเห็น
เมื่อกี้เขาก็บอกเขาเคยเห็นเขาเคยเห็นเห็นในฝัน
อ๋อ
เห็นในฝัน
ถ้าเห็นตัวจริงกูจะให้ตังค์
ไม่หรอกมันก็เป็นความ
ก็น่ารักนะ
ความเชื่อ
เขามีแต่ยังไม่เคยเห็น
หลวงตาก็บอกว่ามีพญานาคแต่มันอยู่คนละ
น้ำซอทรายเนี่ยมัน
อยู่คนละภพภูมิ
อ๋อชื่อเพลงอะนะ
น้ำซอทรายเห็นไหม ไหลเป็นร่องเลย นี่ถ้าน้ำลงอีกหน่อยเรือเข้าได้เลย
ล่องโขง เดือนเพ็ญ
สีปูนเชื่อมมูลสีคามก็คือประมาณนี้นะมันเชื่อมกัน
อันนี้ยังไม่เชื่อม แต่รู้สึกฝั่งนี้จะลึกนะ ฝั่งนี้ลึก แล้วมันถึงสองสียังเนี่ย ฮะ เนี่ยสองสีแล้วนะ นี่ไงสองสีแล้ว นี่ไงสองสีแล้วมด สีสะเกตกับสีสัชนาลัย พบกัน EP 2 นะครับล่องโขงพาทัวร์สปป.ลาว
ละความโลภไปหวังกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมากล้นยากแท้ยังถึง